กันได้นะแต่ก่อนต้องจ้างช่างมาเป็นวันๆอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วถ้าเกิดเลื่อยไม่ดีนะฮะจะทำให้แตกได้นะฮะแต่ว่าของเรานี่นะบอกเลยว่าเมจิกซอว์คมจริงๆนะฮะเขาใช้ใบเลื่อยเพชรนะฮะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ผ่านด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้ใบเลื่อยที่เป็นทังสเตนนี่อีกด้านหนึ่งก็สามารถที่จะดันออกมาเป็นมุมแบบนี้ได้เลยนะ
โอ้ โอ้โหนี่แล้วก็ใส่เข้าไปเข้ามุมเข้าไปสิ
ใช่แล้วแล้วก็แค่ไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นนะเขายังสามารถที่จะเจาะเป็นรูต่างๆก็ได้นะและอันนี้อะไรเนี่ย
ค่ะ สุดยอดอันนี้คือเอาขวดมาทำอะไรคะ
ขวดมาจะมาหั่นให้คุณผู้ชมดูด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าถ้าเป็นแก้วเนี่ยนะต้องฉีดน้ำด้วยนะในการช่วยเพื่อว่าลดความร้อนของเขานะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเลื่อยลงไปตรงๆเนี่ยนะจะเกิดความร้อนนะอาจจะทำให้กระจกเนี่ยหรือว่าแก้วเนี่ยแตกได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ใบเลื่อยที่เป็นเพชรนี่นะฮะหั่นขวดได้เลยแบบนี้คุณผู้ชมเอาไปสร้างสรรค์งานศิลปะได้เลยนะทำเป็นเจกันก็ได้นะ
ดูดิดูดิขวดแก้วก็ทำได้อะเรื่อยได้
ทำเป็น ได้หมดเลยทำเป็นเจกันก็ได้ทำเป็นตู้ปลาก็ได้นะ
สุดยอดเลย ขอจะเลิกกันทางบ้านเพราะอะไรคุณพ่อก็ใช้ได้คุณแม่ก็ใช้ได้จะทำงานประดิษฐ์งานประดอยทำอะไรก็ได้หรือคุณลูกจะทำงานไปส่งอาจารย์ที่โรงเรียนก็ทำได้เมจิกซอว์ตัวเดียวเลยคุณผู้ชม
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ และถ้าเป็นไม้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ถ้าเป็นไม้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะปกติถ้าเป็นเลื่อยแบบที่มีโครงเลื่อยนะฮะเลื่อยยังไงก็ติด
หนามากเลยนะ ใช่
นี่ถ้าเลื่อยอย่างเงี้ยนะมันก็จะติดนะฮะ
มันติดอ่ะโอ้
ทำยังไงเราใจดีนะเมจิกซอนะเรามีชุดเลื่อยนะในส่วนของใบเลื่อยที่มันเป็นขนาดใหญ่นะฮะแล้ววิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆเลยนะ
ค่ะ โอ้ ถอดชิ้นส่วนได้ด้วย
แค่ ดึงออกมาอย่างนี้นะฮะใส่เข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะฮะ
ก็ เข้าไปนี้โอ้ชีวิตดูง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็สามารถที่จะเลื่อยผ่านไม้ชิ้นหนาๆเนี่ยนะได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันเลย
โอ้โหขอบอกไม้นี่หนามากนะถ้าเป็นเลื่อยแบบนั้นที่เราใช้มันก็ติดแล้วไม่ไหวก็หัก
ถูกต้อง แล้วไม่ใช่แค่ทางเดียวนะฮะเกิดจะอยากจะเลื่อยจากทางด้านข้างทำไงอ่ะก็สามารถที่จะเปลี่ยนใบเลื่อยได้ด้วยนะแบบนี้นะสามารถที่เลื่อยจากทางด้านข้างได้เลยแล้วไม่ใช่แค่ข้างนี้ข้างเดียวนะ
โอ้ สุดยอด ค่ะ
อีกข้างก็ทำได้นี่คุณผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนได้ถึง3ทิศทางเลยนะนี่จากด้านล่างก็ได้
โอ้ได้ข้างล่างกับข้างล่างก็ได้นะคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนทิศทางกันหน่อยนะ
นี่